ครับด้านหลังเลยขอบคุณมากครับ
หลังจากที่ท่านนายกรัฐมนตรีกล่าวต้อนรับแล้วนะครับ ผู้แทนเอกอัครราชทูตมุสลิมประจำประเทศไทยจะกล่าวแสดงความยินดีและหลังจากนั้นท่านจุฬาราชมนตรีนะครับท่านจะกรุณากล่าวขอบคุณและขอดุอาให้กับพวกเราในช่วงนี้นะครับเพื่อเป็นสิริมงคลสำหรับการจัดกิจกรรมในการละศีลอดในวันนี้
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان أيام أخر.
ครับและในช่วงนี้นะครับขอเรียนเชิญท่านนายกรัฐมนตรีนะครับท่านแพทองธารชินวัตรนะครับขึ้นกล่าวต้อนรับกับแขกผู้มีเกียรติ ขอเรียนเชิญครับ
สวัสดีค่ะ ท่าน จุฬาราชมนตรี ท่านประธานรัฐสภา ท่านรัฐมนตรี คณะทูตต่างประเทศประจำประเทศไทย คณะกรรมการอิสลามแห่งประเทศไทย คณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย ผู้นำศาสนา พี่น้องมุสลิม และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม ดิฉันรู้สึกยินดีนะคะ แล้วก็เป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่มาได้ร่วมงานในวันนี้นะคะ ก็เป็นปีแรกของดิฉันเลยค่ะ แล้วก็ เท่าที่เดินเข้ามาเมื่อกี้ในช่วงเวลาสั้นๆนะคะ และได้ฟัง บทสวดนะคะ รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ ฟังแล้วเป็นเสียงที่น่าสบายใจนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า ดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานในวันนี้นะคะ ก็ในเดือนของรอมฎอนค่ะ เป็นเดือนอันประเสริฐนะคะ ของพี่น้องชาวมุสลิมทั้งหลายค่ะ ซึ่งองค์พระอัลเลาะห์ได้ประทาน พระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน ให้ยึดถือปฏิบัติในการดำเนินชีวิตค่ะ ในวาระนี้ค่ะ ฉันก็ขอให้ พี่น้องทุกท่านนะคะ ชาวมุสลิมทุกท่านค่ะ ประสบความสุขความสำเร็จนะคะในชีวิตค่ะ แล้วก็ในช่วงนี้ค่ะที่ทุกท่านนะคะได้มีจิตใจอันแน่วแน่นะคะ ได้ถือศีลอดนะคะ ตามหลักของศาสนาบัญญัตินะคะ ได้มีการฝึกความอดทนค่ะ ขัดเกลาจิตใจให้บริสุทธิ์ บริจาคทานแล้วก็แบ่งปันแก่ผู้ให้นะคะ ผู้ยากไร้นะคะ ซึ่งถือเป็นการทำความดีที่มีคุณค่านะคะ ในช่วงตลอด 1 เดือนนี้ค่ะ ก็ดิฉันขออนุญาตชื่นชมนะคะ พี่น้องชาวมุสลิมทุกๆท่านค่ะ ที่ตั้งใจมุ่งมั่นปฏิบัติศาสนกิจถือศีลอดในช่วงเวลาแห่งเดือนอันศักดิ์สิทธิ์ให้ครบถ้วนสมบูรณ์แบบค่ะ ในโอกาสอันเป็นมงคลนะคะ เดือนรอมฎอนประจำปีฮิจเราะห์ศักราช 1446 ดิฉันใคร่ขอพรอันประเสริฐแห่งองค์พระผู้อภิบาลได้โปรดประทานความเมตตา ความสุขกายสุขใจนะคะ ให้แก่พี่น้องชาวมุสลิมทุกๆท่านค่ะ และอำนวยพรให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขนะคะ ความสวัสดีมีความจำเริญ พร้อมทั้งขอให้ดุอาของทุกท่าน สมตามความปรารถนาทุกๆประการค่ะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ต้อนรับดิฉันเป็นอย่างดีนะคะ รับรองว่าในวันนี้ความประทับใจนี้จะอยู่กับดิฉันตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับท่านนายกรัฐมนตรีนะครับที่ได้กล่าวต้อนรับแล้วก็ความรู้สึกของท่านนะครับที่มีต่อพวกเรา
We express our deepest gratitude and appreciation to the Kingdom of Thailand, this symbol of peace and peaceful coexistence among various sects and religions, for its generous and steadfast support towards Muslims, which serves a wonderful sample to be followed in supporting and assisting them in practicing their religious rights freely and peacefully.
Thank you, Your Excellency, for the remarks. And lastly, I am delighted to invite His Excellency Mr. Arun Bunchom, Sheikh Islam of Thailand, to the stage.
ในนามของสำนักจุฬาราชมนตรี คณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัด สมาคมมูลนิธิ และพี่น้องชาวไทยมุสลิม ขอมอบความปรารถนาดีแด่ทุกท่าน ที่มาร่วมละศีลอดในวันนี้ และขอขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรี เป็นอย่างสูงยิ่งที่กรุณาให้เกียรติจัดงานเลี้ยงละศีลอดแก่พี่น้องชาวไทยมุสลิม ในคณะทูตานุทูตมุสลิมประจำประเทศไทย อย่างต่อเนื่องมาโดยตลอด ได้แสดงให้เห็นถึง ไมตรีจิตที่ผูกพัน ความเป็นฉันพี่น้อง ร่วมชาติที่งดงามของคณะรัฐบาลที่ได้ให้การสนับสนุนกิจกรรมทางศาสนาและวัฒนธรรม การอยู่ร่วมกัน ในพหุสังคม ความเชื่อและศาสนา ของแผ่นดินไทย การถือศีลอดในเดือนรอมฎอนได้ถูกบัญญัติแก่มุสลิมให้ถือปฏิบัติมาตั้งแต่ยุคสมัย ก่อนท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หลายพันปี รอมฎอนเป็นเดือนที่มีความประเสริฐ มีคุณค่าและมีความสำคัญยิ่งต่อมุสลิม เนื่องมาจากเป็นเดือนของการประทานพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเพื่อเป็นธรรมนูญชีวิตของมุสลิม การปฏิบัติศาสนกิจละหมาดในยามค่ำคืน การอ่านอัลกุรอาน การขอพรและขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์พระผู้เป็นเจ้า และการบริจาคทานที่จะได้รับภาพผลแห่งการตอบแทนจากพระองค์ เป็นมหาทวีคูณยิ่งกว่าเดือนปกติ ประเทศไทยมีอัตลักษณ์ ความเป็น พหุสังคมที่โดดเด่น มีศาสนาที่ทางการให้การรับรอง ทั้งศาสนาพุทธที่คนส่วนใหญ่นับถือ ศาสนาอิสลามศาสนาคริสต์ศาสนาพราหมณ์ฮินดูและศาสนาซิกข์ ศาสนิกชนล้วนอาศัยอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย เป็นประสงค์นิกรของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งเป็นองค์อัครศาสนูปถัมภก ทรงให้การค้ำจุนทุกศาสนาด้วยความเสมอภาค และคนไทย ต่างเรียนรู้ ในความแตกต่างของเพื่อนร่วมชาติเพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ดีต่อกัน มีความรักความสามัคคีเกื้อกูลกัน ทำให้สังคมไทยมีความร่มเย็นและเป็นสุขมาโดยตลอด ในโอกาสงานเลี้ยงละศีลอดเดือนรอมฎอนปีฮิจเราะห์ศักราช 1446 ของสำนักนายกรัฐมนตรีครั้งนี้ ใครขอขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรี ท่านรัฐมนตรีข้าราชการเจ้าหน้าที่ ตลอดจนทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างสูง ที่เห็นความสำคัญของวิถีชีวิตมุสลิม จึงขออำนวยพรจากแห่งองค์อัลลอฮฺผู้เป็นเจ้า ทรงประทานความสุข ความมีสุขภาพ ร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์แก่ทุกท่าน เพื่อจะได้ปฏิบัติศาสนกิจได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์และขอพระองค์ทรงประทานความสุขความจำเริญและความสำเร็จในชีวิต แก่ทุกท่านด้วยเถิดขอขอบพระคุณ ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على نبيه محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Government of Thailand, I wish to extend my heartfelt gratitude. As we conclude our program, I hope you have enjoyed this evening festivities. And with that, I wish you all a wonderful